ำอะไรกันคะ
แจ้งเปลี่ยนเครื่องยนต์ครับ
อ่า เครื่องยนต์
เปลี่ยนเครื่องยนต์
อันนี้สำหรับหลายหลายคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะ วันนี้เราจะมาบอกกันว่าวิธีการขั้นตอนเนี่ย เราไปทำที่ไหนได้บ้าง แล้วใช้เอกสารอะไรบ้าง จะได้รู้เป็นทุกคนจะได้รู้กันทั่วเนาะจะได้ไม่ต้องไป search หาข้อมูล
ครับผม คราวนี้
เอกอธิบายเลยค่ะ
ครับนี่ก็จะมีเล่มนะครับ เล่มนะครับอันเก่าเรียบร้อยเสร็จ ไปแล้ว เราเอารถเข้าตรวจ นะครับเอารถเข้าตรวจก่อน เอารถเข้าตรวจเขาจะตรวจว่าเลขเครื่องเราว่าตรงไหมตรงกับใบเสร็จเราต้องมีใบเสร็จนี่นะครับเป็นใบกำกับภาษียืนยันว่าเครื่องนี้เอามาจากไหน นะครับแล้วนี่ก็คือเครื่องที่เขาซื้อมา เสร็จปุ๊บอู่คือคนนี้เขาซื้อเครื่องต่อจาก เชียงกงมาแล้วเขาก็มาออกบิลใบเสร็จให้เราอีกทีหนึ่งเพราะเราเป็นผู้เจ้าของรถที่ซื้อเครื่องต่อจากช่างที่หามานะครับเจ้าหน้าที่จะมีใบขอแก้ไขชื่อครับเนี่ย จากบริษัทก่อนมาเป็นช่างแล้วก็มาเป็นเจ้าของรถ นะครับนี่จะมีเอกสารก็จะมีบัตรประชาชนมีมอบอำนาจถ้ากรณีไม่ได้มาเองนะครับ แล้วก็ มีใบตรวจนี่ครับ นะครับแนะนำนะครับคุณการ
แล้วเรา
ก็คือ
อันนี้เดี๋ยวขอถามหน่อยค่ะว่าเราทำได้ทุกขนส่งเลยไหมหรือว่าจะเฉพาะที่ใช้รถในเขตที่ใช้รถ
เราสามารถทำได้ทุกขนส่งในกรณีที่ว่าเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์เดิม นะครับและไม่มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์ที่ผิดสเปคหรือว่าเกินกว่าสเปคของตัวรถหรือสลับยี่ห้อสลับรุ่น ถ้าไม่งั้นเรากลับไปต้นขั้วคือรถคันนี้ขอใช้ที่ตลิ่งชันก็ต้องมาตลิ่งชัน นะครับ ไม่งั้นจะยุ่งยากกว่า นะครับ
ข้อมูลครบถ้วน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสอบถามก็สามารถ
ใช่
ขอใต้คอมเมนต์ได้นะคะ
เพิ่มเติมก็คือ ภาษีถ้าภาษีจะหมดนะครับ ก็ต้องต่อด้วยนะครับเขาจะบังคับให้ต่อภาษีด้วย นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ